สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักต่อดอกอีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นลายที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวยดีเนาะ แต่ว่าเขานางแบบเขาจะทำเหมือนเสื้อเขาจะตัวใหญ่ๆยาวๆหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าเราถักก็อยู่ที่ตัวเราค่ะ ว่าจะเอาตัวสั้นสั้นหรือยาวเนาะ แต่ถ้าบุปผาถักบุปผาอาจจะใช้แค่ประมาณความยาวแค่หกดอกค่ะ แค่หกดอก ตรงของนางแบบบุปผาว่ามันยาวไปนิดนึง แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ ว่าจะถักกี่ดอกเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำดอกกันค่ะ ตัวนี้บุปผาใช้ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์สิบหก สองเส้นนะคะ ใช้สองเส้นนะ ทีนี้เข็มบุปผาใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เบอร์ หนึ่งจุดห้า ใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ คลิปนี้บุปผาจะมาสอนถักลายค่ะ สอนถักลายเนาะ แต่ว่าไม่ได้มาสอนเข้าตัวให้นะ สอนถักลาย ถักดอก เดี๋ยวเรามาเริ่ม เอ่อ มาเริ่มถักดอกกันเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้าค่ะ ห้าโซ่นะ ห้าโซ่ ขึ้น ขึ้นโซ่ โซ่แรกนะคะ แปดโซ่ค่ะ แปดโซ่ ทำหลักลงในห่วงนะคะ ทำหลักลงในห่วง อันนี้ในห่วงนี้จะได้หกหลักค่ะ ได้หกหลักนะคะ ก็เว้นห้าโซ่ เว้นห้าโซ่นะคะ หกหลักนะคะ นี่ได้หกหลัก ตรงเศษไหมเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บค่ะ อันนี้ปักลงในโซ่เลยก็ได้ค่ะ ไล่ขึ้นมาสามโซ่เนาะ นะคะ ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น หกหลักนะคะ หกหลัก นี่นะคะ อันนี้เกี่ยวเข้ามานิดนึงนะคะ เกี่ยวเข้ามานิดนึง ขึ้นต้นด้วย สี่โซ่ สี่โซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ในห่วงแต่ละห่วงนะคะ ต้องได้สี่หลักค่ะ แต่ละหลักเว้นหนึ่งโซ่นะคะ แต่ละหลักเว้นหนึ่งโซ่ นะคะ ในห่วงนี้นะคะ จะต้องได้สี่หลัก นะคะ แล้วไปอีกห่วงก็คือเว้นหนึ่งโซ่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ หลักนะคะ แต่ละห่วง สี่หลักนะคะ สี่หลัก ในห่วง แต่ละหลักในเว้นหนึ่งโซ่ค่ะ ถักวนไปค่ะ อันนี้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า มันก็เกี่ยว ข้องอยู่นะคะ ไหมสองเส้น อันนี้ไหมวีนัสนะคะ ส่วนใหญ่ไหมวีนัสมันจะมีขาย ตามต่างจังหวัดเนาะ ในกรุงเทพจะหาร้านยากหน่อยค่ะ ก็สั่งเอาจาก Lazada ก็ได้ค่ะ Lazada มันก็จ่ายเงิน จ่ายเงิน ปลายทางเนาะ อืม ตอนนี้มันขึ้นราคาใหม่ เพิ่งขึ้น ร้านที่บุผาซื้อนี่แถวหนองแขมนี่ก็เพิ่งขึ้นเป็น ห้าสิบห้า บาท เดิมทีนี่ ห้าสิบ บาท ขึ้นที ห้า บาท นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วรอบต่อมา มาทำหลัก อันนี้ใช้แปด แปดโซ่นะคะขึ้นแปดโซ่ เว้นหนึ่งหลักค่ะ ปักบนหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปักบนหลัก เว้นห้าโซ่ เว้นห้าโซ่นะคะเว้นหนึ่งหลักนะ ถักวนรอบ นะคะเห็นไหมคะเว้นหนึ่งหลัก เวลาปักบนหลักค่ะให้มันเกี่ยวนี่นะคะ ให้มันเกี่ยวไหมหลายเส้นหน่อย เวลารีดมันจะได้ไม่ไม่อ้ามาก ใช้ห้าโซ่นะคะ ตรงนี้นับขึ้นไปสองสาม ปักบนหลักนะคะตรงหลักที่สี่ ปักบนหลัก หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง จะได้สิบสองห่วงนะคะจะได้สิบสองห่วงช่องเลยค่ะจะได้สิบสองช่อง สิบสองช่อง อันนี้เราก็พันหัวเข็มนะคะพันหัวเข็มทำกีบค่ะ ปักลงบนหลัก นี่นะคะ คือบุผามองมองแบบเขาไม่ค่อยชัดค่ะแต่ว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้ <laughs> มันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เลยถักเอาแบบนี้เลยนี่นะคะสาม สี่ สี่หลัก แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่หลักแล้วก็ห้าโซ่ค่ะ เกี่ยว นะคะจะได้กลีบลักษณะนี้ ถักวนรอบ ถ้าไหมสองเส้นนะบางทีดึงมาแล้วมันม้วนๆกันอยู่ต้องดูดีๆนะคะ เวลาถักกลางคืนน่ะมันมาไม่หมด เนี่ยมีดอกบางดอกของบุปผาเลยไม่สวยเลย คือมันกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นนะ มองเห็นไม่ทั่ว สี่หลัก หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเอาสี่โซ่มันจะลังนะคะต้องเอาห้าโซ่ นะคะถักวนรอบไป เดี๋ยวมันจะมีต่อแค่มุมเดียวนะคะเดี๋ยวตรงกลีบสุดท้ายเดี๋ยวบุภาจะไปต่อให้ดู กลีบสุดท้ายนะมันต่อแค่มุมเดียวค่ะตอนนี้ อันนี้มองภาพรวมๆถึงจะสวยนะคะมองภาพรวมๆ คือบุภาชอบ ชอบถักอ่ะมันก็ดูสวยหมด คือแบบไหนก็สวยหมด คือที่เลือกเข้ามานี่คือเลือกคิดว่าสวยในสายตาเนาะประมาณนั้น ที่เลือกแบบมาเนี่ยค่ะที่มาสอนนะคะ มันจะไม่เหมือนไหมเส้นเดียวนะคะเวลาถักสองเส้นเนี่ยมันจะลำบากอยู่ ในการ ดึงไหมนะ ถ้ามีไหมเส้นเส้นใหญ่ก็ดีนะ คือของเขาก็ไม่มีไม่มีเบอร์ยี่สิบค่ะเขาจะมีแต่เบอร์สิบหก ที่ร้านนะแต่ถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบบุภาใช้เส้นเดียวนะก็ไม่เปลืองไหมนะใช้เบอร์ยี่สิบอ่ะ อันนี้พอเราเจอเบอร์สิบหกเนี่ยค่ะ เราจะถัก ใช้สองเส้น นะคะทำ มันจะเอียงๆหน่อย มันก็แปลกอีกแบบนึงนะคะ นี่นะคะ ก็สวยอยู่นะ มันก็จะเป็นลายที่ถักไม่ไม่ใช่ว่าจะได้ไวนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะถักช้าอยู่นะ มันช้าตรงกีบมันนี่นะคะ เพราะมันต้องปรับ ให้นี่เนาะ มันถักเร็วไม่ได้ค่ะ ประดิษฐ์ประดอย เมื่อก่อนมีเวลาไปห้างนี่ค่ะ จะซื้อหนังสือพวกประดิษฐ์ประดอย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป มันมี YouTube เนาะ เราก็ไปดูทาง YouTube เอา มีของต่างประเทศอะค่ะ บางบางเจ้าเนี่ยเขาสอนแค่ลายนะคะ สอนแค่ลาย เหมือนบุภาเอามาสอนเนี่ย คือเอาละ เราก็ไปทำเสื้อเอาเอง แต่ลายเขาถักสวยๆ แต่ไหมเขาสวยนะ ไหมเขาถักนี่เรียบกิ๊บเลย ไหมต่างประเทศอะ แต่ถ้าไปซื้อในม้วนเล็กๆ บุภาเคยจะไปหยิบจับๆอยู่ โอ้ ม้วนเล็กๆ ไม่กี่กรัมนี่ค่ะ เป็นหลายร้อยอะ เลยไม่เอา แพงเกินไป ถ้าเสื้อตัวหนึ่งนี่ โอ้ น่าจะหมดหลายพัน เฉพาะค่าไหมนะคะ ไหมมันบิด มันต้องรีดไหม ถ้าไหมสองเส้น ถามว่าถ้าถักเส้นเดียวได้ก็แนะนำถักเส้นเดียวดีกว่านะคะ สองเส้นมัน บุภาว่าสวยสู้เส้นเดียวไม่ได้หรอก แต่อันนี้บุภาสอนถักเนาะ ถ้าอยากจะได้ใส่เสื้อใส่นะคะ มัน ถักเส้นเดียวนี่ถ้าทาง กว่าจะได้ตัวหนึ่งถ้าจะเป็นเดือน แต่ถ้าใช้สองเส้นเนี่ยบุภาก็จะมีเสื้อ ที่ถักเสร็จแล้วมา มาให้ท่านผู้ชมดูด้วย ก็นานๆถึงจะได้เสร็จเป็นตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใส่มาโชว์เป็นคลิปหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ให้เห็น แต่ว่าเอ๊ะคนสอนถักไม่มีเสื้อถัก ให้ดูเลย <laughs> แล้วหุ่นก็ไม่ได้หุ่นนางแบบนะ ก็ถักเสื้อแบบของวัยรุ่นไม่ได้ ก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ ใกล้ละใกล้ละ เห็นที่เป็นเสื้อแบบน่ารักน่ารักของเด็กๆเงี้ยค่ะ โอ้ คนดูเป็นหลายแสน เป็นล้าน ของบุปผานี่ก็ดูอยู่หลักร้อย <laughs> ก็ฝากมาดูกันหน่อยนะคะ สอนแบบบ้านๆนะ คนแก่สอน ห้าสิบแปดแล้วค่ะ ห้าสิบแปด จะเข้า ห้าสิบเก้า แล้ว อีกสองปีเกษียณก็เดี๋ยวอาจจะได้ทำ YouTube เต็มตัว จะได้ขายด้วย แล้วก็กลีบนี้ เดี๋ยวกลีบสุดท้ายบุปผาจะไปต่อนะคะ ไปต่อดอกนะ เหลืออีกกลีบหนึ่ง เวลาดึง ดึงใหม่ก็ให้มันเสมอกันค่ะ ตรงกลีบมัน กลีบสุดท้าย ที่จะต่อนะคะ มันต่อแค่ แค่มุมเดียวเองนะคะ ลายเนี้ย ต่อดอกค่ะ ต่อแค่กลีบเดียว อันนี้สาม สี่ อันนี้เราถักให้ครบห้า ห้ากลีบเลย ห้า ห้าหลักเลยนะคะ เพราะเราจะต้องต่อนะ เราไม่ต้องโค้งลงมา นี่นะคะ ครบห้าเลยนะคะ พอเราจะมาต่อนะคะ มาต่อกระดอกเพื่อนดอก จุดมุม มุมเนี้ยค่ะ เว้นมาสอง เว้นมาสอง เรามาต่อกลีบนี้ เว้นมาสองนะคะ ต่อกลีบนี้ กลีบเดียวค่ะ ถามว่าดอกมันหมุนไป หมุนกลับไปกลับมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> บุปผาก็ต่อ อย่างเงี้ยค่ะ ต่อแค่ แค่นี้ แค่นี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เราจะให้หมุน มันหมุนไปทางเดียวกันก็ได้นะคะ ดอกกลีบมันอะให้หมุนไปทางเดียวกันก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อแค่ตรงนี้ นี่นะ อันนี้ต่อเลย พอเราต่อแล้วก็บิด บิดกลับมานิดนึงนะคะเกี่ยวมานิดนึง เพื่อล็อกไม่ให้มันมันบิด มากกว่านั้น แล้วก็ตัดไหมแล้วค่อยไปซ่อนตัดเผื่อนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ เผื่อนิดนึง ต่อแค่มุมเดียวนะคะเสื้อลายนี้นะ เพราะมันจะมีทำดอกตรงกลางเดี๋ยวบุภาจะบอกวิธีตรงทำตรงกลางพอดีตรงกลาง มันต้องถักให้ครบสี่ดอก อันนี้เราก็ซ่อนใหม่ เผื่อใครไม่รู้วิธีซ่อนนี่นะคะซ่อนแบบนี้นะ ใช้เข็มหัวเล็กหน่อยนะคะ ซ่อนม้วนๆให้มันไปอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เก็บ เรียบร้อยมั่งไม่เรียบร้อยมั่งเนาะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะเวลาเราต่อแค่มุมเดียว มุมเดียวนะคะแต่ทีนี้ตรงตรงเว้นเนี่ยค่ะเว้นสอง อันนี้พอตรงนี้เว้นสองพอมาต่ออีกดอกหนึ่งเราก็มาเกี่ยวตรงนี้ตรงมุมนี้นะคะแล้วก็ มุมนี้ ที่จะเกี่ยวนะคะ ทีนี้พอพอเกี่ยวสี่มุมได้แล้วใช่ไหมคะพอสี่มุมนะ พอดีตรงตรงกลางเนี่ยบุภาไม่ได้สอน เราก็ถักโซ่นะคะถักโซ่โยงถักโซ่โยงนะ ตรงนี้มากีบนี้ห้าโซ่ ห้าโซ่ อันนี้ห้ารู้สึกมันจะ อันนี้ ถักโซ่หลวมไป เนี่ยค่ะห้าโซ่ตรงเนี้ย ห้าโซ่ห้าโซ่ห้าโซ่นี่นะคะจุดเชื่อมนี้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  เชื่อมนี้มาเชื่อมนี้ คือเชื่อมให้เป็นวงก่อน พอมันเป็นวงใช่ไหมคะแล้วเราก็ย้อนถักถักย้อนกลับมาให้มันอยู่ตรงกลางหลักนี้นะคะ ถักโซ่เกี่ยวๆมาอยู่ตรงกลางหลักแล้วก็ขึ้นด้วยสามโซ่สี่โซ่ตรงเนี้ย สี่โซ่สี่โซ่นะคะขึ้นหลัก แล้วก็ทำทำตรงนี้อีกสามหลักพันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลักแล้วก็รวบ รวบรวบหัวนะคะรวบหัว พอรวบหัวเสร็จ ก็มาตรงนี้ก็สี่หลักรวบหัว เนี่ยค่ะวนไปเนี่ยค่ะสี่จุด สี่หลักรวบหัวพอตรงนี้พอเราจะตัดไหมนะคะหมุนหมุนให้มันเป็น ให้มันเป็น เป็นกลุ่มเดียวกันอะคือคือไม่ให้มันห่างบางทีมันจะ มันจะไม่ค่อยสวยนะเราก็เกี่ยวเกี่ยวมันหน่อย แต่งแต่งให้มันให้มันอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมหน่อยนะคะแล้วค่อยตัดไหมตัดไหมแล้วก็ซ่อนไว้ในนี้ อันนี้ลักษณะวิธีนี่นะคะอืมเนี่ย ตรงตรงกลางนี้บุภาไม่ได้สอนนะอืมอันนี้แนะนำแล้วนะว่าทำยังไง นี่นะคะลายนี้ภาพรวมออกมาสวยนะบุภาว่าสวยเดี๋ยวบุภาก็จะถักอยู่ค่ะ ถักอยู่เพราะไหมไหมพอไหม ไหมพออยู่แล้วอันนี้สีชมพูเข้มมาหน่อยสีชมพูเข้มมา มองภาพรวมสวยอยู่นะ พอดีบุภามีไหมสีชมพูเหมือนของนางแบบเลยค่ะ สีชมพูนี้เลย สีนี้เลย เออก็จะทำประมาณคล้ายๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะทำสั้นหน่อย <laughs> จะใช้แค่หกดอก ใช้แค่หกดอกจะได้ถักน้อยหน่อย เออ เนี่ยค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว ถ้าเกิดถักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าสวยขนาดไหนเนาะ ว่า ว่าทำ ทำแบบไหน เออ แต่แขนเนี่ยบุภาอาจจะเอาแขน เดี๋ยวดูไหมก่อนว่าจะพอถึงแขนสี่ส่วนไหม ถ้าไม่พอสี่ส่วนก็อาจจะแขนมาใกล้ๆข้อศอกนะคะ ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้สั้น คือบุภาใส่เสื้อแขนกระดิ่งไม่ได้ค่ะ ถ้าใส่แขนกระดิ่งได้ก็จะสวย มีแผลเป็นค่ะ ทางยาวเลยต้นแขน ทีนี้ว่าเราก็ต้องปกปิดนะ ก็สังเกตว่าบุภาจะไม่ถักเสื้อแขนกระดิ่ง อืม เพราะถักแล้วเราใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้จะถักทำไม ก็สักถักที่เราใส่ได้ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ